เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ทำให้เขาได้เป็น brand ambassador ของ S ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
네, 그리고 그
마크, 마크.
뱀뱀 어제 나 뭐라고? 나 왜? 우리 어제 솔직히 뱀뱀한테 그 estcola 줬어요. 근데 잠깐만 이래서 자기 얼굴 있는 거 꺼내서 마셨어요.
คุณมาร์คบอกว่าที่จริงอะค่ะเมื่อวานเขาเอา estcola นะคะ ให้กับคุณแบมแบมแล้วแบมแบมบอกว่าเดี๋ยวก่อนเขาก็ไปหยิบ estcola ที่มีหน้าแบมแบมอะค่ะมาดื่ม
ตอนแรกคือพี่มาร์คเขาเอาขวดของพี่เจวีมาให้ครับผม ผมบอกไม่เป็นไรแล้วผมเอาหน้าตัวเองมากินนะ
อ่า
본인 얼굴 있는 거 드시고 싶으셨대요.
ก็ต้อง support ตัวเองบ้างครับบางที
เนอะเป็นธรรมดาเอาอย่างนี้
ใช่ครับเราเป็นธรรมดา
พอมีการเปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าฮะ